สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงบาดแผลของ Inner Child ประเภทที่สองนะคะ บาดแผลของ Inner Child ประเภทที่สองก็คือ บาดแผลที่เกิดจากการถูกทอดทิ้งค่ะ บาดแผลประเภทนี้มักจะเกิดกับเด็กที่จะต้องเผชิญหน้ากับการลาจากที่เขาไม่ได้เตรียมใจไว้ก่อน ไม่ว่าการลาจากนั้นจะเกิดจากความตาย การสูญเสียคนในครอบครัว หรือว่าเป็นการลา หรือว่าเป็นการลาจากที่เกิดจากการหย่าร้างของพ่อแม่ค่ะ สิ่งเหล่านี้มันก่อกำเนิดซึ่งความเศร้าโศกที่เกิดจากการจากลาที่เขาไม่ได้เตรียมใจไว้ก่อน อีกทั้งยังไม่ได้รับการเยียวยาที่เหมาะสม สิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่นำไปสู่ซึ่งความรู้สึกว่าฉันถูกทอดทิ้งให้ต้องอยู่เพียงลำพัง นอกจากความเศร้าโศกที่ไม่ได้รับการเยียวยาที่เหมาะสมแล้ว ยังรวมไปถึงความรู้สึกหรือว่าความคิดอะไรบางอย่างที่ยังไม่ได้บอกเล่าให้กับผู้ที่จากไปค่ะ ผู้ที่มีบาดแผลใน Inner Child ในลักษณะของถูกทอดทิ้งเหล่านี้จะมีลักษณะต่อไปนี้ค่ะ รู้สึกว่าตัวเองเป็นส่วนเกินตลอดเวลา ไม่ชอบการอยู่ลำพัง กลัวการถูกทอดทิ้ง พึ่งพิงผู้อื่น ชอบขู่ว่าจะเลิก อันเนี้ยเป็นเพราะว่าจิตใต้สำนึกมองว่าการถูกทอดทิ้งคือการลงโทษที่น่ากลัวที่สุดค่ะ และสุดท้ายก็คือมักดึงดูดคนที่มีอารมณ์ไม่มั่นคงเข้ามาสู่ชีวิตค่ะ จริงๆแล้วบาดแผลประเภทนี้ไม่ได้สำแดงฤทธิ์เดชของมันออกมาเฉพาะยามที่เราถูกทิ้งเท่านั้นหรอกนะคะ แต่มันยังสามารถทำให้เรารู้สึกเจ็บปวดทุกครั้งที่เราต้องอยู่ในในสถานการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกไม่มีตัวตน บางครั้งคนรักของเราก็ไม่ได้ไปไหน แต่ทำไมหัวใจเราจึงรู้สึกว่างเปล่า หนทางหนึ่งที่จะทำให้เราหลุดออกจากบาดแผลประเภทนี้ได้ก็คือการขอบคุณในความสัมพันธ์ค่ะ วิธีการนี้มันทำได้ง่ายๆนะคะ ให้ฝึกขอบคุณทุกๆความสัมพันธ์ที่เรามีในทุกๆวัน เพื่อให้จิตใต้สำนึกของเราสามารถที่จะมองเห็นได้ว่าโลกใบนี้ยังมีใครสักคนที่รักเรา ห่วงเรา และพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเราเสมอค่ะ และถึงแม้ว่าความสัมพันธ์เหล่านั้นจะไม่ได้ติดต่อเราบ่อยๆ แต่ความสัมพันธ์เหล่านั้นก็ไม่เคยขาดออกไปจากใจของเราค่ะ ฝึกขอบคุณทุกๆคืนก่อนที่เราจะเข้านอนนะคะ ยิ่งฝึกบ่อยเท่าไหร่ จิตใต้สำนึกของเราก็ยิ่งสามารถที่จะบันทึกข้อมูลเหล่านี้เข้าไปในตัวของมัน ก่อกำเนิดเป็นความรู้สึกใหม่ที่มีประโยชน์ต่อตัวของเราได้ แล้วเดี๋ยวคราวหน้าจะมาบอกเล่าบาดแผลของ Inner Child ประเภทที่สามให้ฟังนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ